พี่เล่นเราเบรเลยเหรอ โมเงียได้บ่
เรียกว่าเป็นถนนมืดบ่มีไฟ
อาจจะมีส่วนอาจจะบ่ชินทางเนาะ
ทรมาน
โอ้มันขึ้นเหลือเดี๋ยวเนาะ
รอดตายแล้วเขาแล้วเป็นเส้นเลือดแตกในสมองเป็นคนพิการน่ะ
แล้ว ครับคุณป้าที่นอนตัวนี้เป็นทุพพลภาพนะครับ
แล้วก็มาให้แต่ละใจไม่ได้ปูนอุ้มโอ้ยน้ำก็ไม่อยากมาฉีดบ้านเมืองเดือดร้อนหลายกับปูนเด็กน้อยที่สะอาดปูนตาย ไม่อยากเล่า
ไปเดี๋ยวเก็บปุ๊บเดี๋ยวไปบ้านผมคุยกัน ตอนนี้ผมมารถเขาบ้านไม่ได้ผมหาเรียมลงเมื่อคืนมาหอ2 ทุ่มว่าเจอบักขาม
เดือนหนาวช่วยเหลือยังไงกันดีเดี๋ยว
นั่นเลย
อืม
บอกว่ารถก็ไม่มีประกันนะใช่ไหมน่ะ
คือเราได้ความเดือดร้อนเรื่องตรงนี้แล้ว แต่ก่อนมันไม่ได้มีอุบัติเหตุง่ายๆด้วยครับ
มาซอยเหลือเนี่ยท้อเมียเลย
แทบไม่มี
ชักเลือรถไฟอ่ะ ไอ้ขยับรถมาไอ้ใช่ตัวข้างนี้ยกขึ้นได้ไหม เนี่ย ไม่ได้นะ
ไล่ลูกซ้ายลูกตะไคร่นอนหลังนอนของนี่พอดีถ้ารถมันมาตรงนี้ก็คือตำทางข้างในตายกันเบิดละ ตามที่พ่อลูกน่ะเพราะว่ามันจะนอนติดอยู่ฟ้าเนี่ยตอนที่ฟ้าเนี่ยพอดีรถมันหักออกมาตำเอาตรงข้างนี่ตรงตู้นี่มันดึกว่าแถเลเจ้คนถ้าป้าอยู่นี่ก็คือตายแล้วบัดนี้
อืม
ป้าจะนอนตรงนี้
ถ้ามาตำตรงนี้ก็ทางในห้องก็ต้องตายตามที่คนพุ่นน่ะลูกอ่อนๆน้อยๆทั้งลูกน่ะอีโตน้อยไห้จนสั้นไปหายายอยู่วังคนจักพุ่นน่ะจนได้มาเมื่อคืน
อืม
เสียขวัญแล้วอีกเมีย
5 ทุ่ม เสียขวัญได้มัดแขนแต่เมื่อคืนนี่
หลานเพิ่งคลอดได้ประมาณเดือนหนึ่งครับ
หลานคลอดเดือนนึงนี่นอนติดเนี่ยติดฟ้าตรงนี้ถ้ารถมาหักออกมาตามตรงนี้มันก็ทะลุนี่คือตายกันในห้องนี้ละ
แล้วตอนนี้ผม
อืม
มีอาการตายเกิดขึ้นนะเนี่ย
เดชะบุญหลานละ
เพิ่งคลอดกี่วัน
เพิ่งเดือน
คลอดได้เดือนเดียว
คลอดได้เดือน
เดือนเดียว
ค่ะ
ปกติจะนอนในห้องแอร์นี้นี่เป็นห้องแอร์นะครับเป็นห้องแอร์แต่เมื่อคืนนี้คือมาอยู่ห้องนี้ แล้วคุณป้าจะนอนตรงนี้ แล้วชนเข้าหัวนอนเลย ลักษณะการชนเข้าหัวนอนที่
พอดีเดือนที่แล้วป้าไปมาพักฟื้นป่วย ถ้าป้าอยู่ก็คือติดตายแหละว่า เพราะว่าหัวนอนตรงประตูเลยพังออกเข้ามาเนี่ยถ้ามีใครอยู่ก็ต้องมีการตายแหละคิดว่า
ถ้าคุณพี่มาถ่ายตรงนี้มันเป็นหัวที่นอนนี่ ก็ทะลุปูน
ตู้เอาไว้
พังทะลุนะครับ
ไม่ไหวแล้ว
มีจักรยานยนต์2คันก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้เป็นรายแรกรถยนต์ที่แหกโค้งเกิดจากสัญญาณไฟจราจรไม่มีระหว่างโค้งเพราะมีการขยายรายทาง
30 กว่าปี
นะครับนี่มีส่วนเรื่องการขยายรายทางนี่มีส่วน เพราะว่า
ไม่มีไฟส่องสว่าง
ไม่มีสัญญาณไฟจราจรตลอดเส้นทางตามสี่แยก
ไฟส่องสว่างมีไหม
ไม่มีทางมืดหมดเลยเพราะว่าเสาไฟประจำหมู่บ้านนี่ถูกถอดตั้งแต่เดือนเมษายน มืดมาตลอดแล้วทีนี้ตอนกลางคืนเนี่ยผมขับรถเองก็ระวังเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยก็คือไม่มีไฟล็อกขอบไหลทางหรือว่าตามโค้งควรจะมีหรือตรงหน้าโรงเรียนควรมีหน้าวัดสี่แยกสามแยกตรงตลาดควรจะมีไฟเตือนสัญญาณ แต่ไม่มีแล้วมันเกิดอุบัติเหตุนี่มันรายที่3แล้วฝน